ไฟแช็กเลียนแบบทรงซิปโป้ครับผม อันค่อนข้างใหญ่เลย ซื้อใน Lazada นะ เสียงก็งั้นๆแหละนะครับ200กว่าบาท แต่ชอบตรงที่ได้ความใหญ่ จริงๆมีใหญ่กว่านี้ด้วย อันนี้จะเป็นประมาณ8เซน นะ8เซนติเมตร จะมีใหญ่กว่านี้ก็คือสูงตรงนี้11เซนแล้วก็กว้างกว่านี้นะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะใหญ่ไปนะ ก็เลยไม่ได้พกตัวปกติซิปโป้จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะถ้าของแท้ อันนี้ของก๊อปนะครับนะ ก็การใช้งานเป็นยังไงก็ รูปทรงก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่าขยายส่วนมานะ มีตัวล็อกฝาปิดเปิดนะครับนะ แล้วก็ ลูกล้อก็ใหญ่ดี เวลาจุดก็ง่าย แต่ไส้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไส้มันแบบว่าเหมือนกับว่าไส้มันในนี่นะครับ ไส้มัน ไม่มีคุณภาพ มันไหม้ครับมันไหม้ไว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวที่เป็นตัวเก็บน้ำมันนะ ตัวนี้มันไม่แนบสนิทซีลดีนะ มันก็เวลาใส่น้ำมันเข้าไปมันก็ระเหยง่ายนะ ตัวนี้ก็ขันออกตรงมาก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแก๊ปนะ เป็นแก๊ปเป็นฐานมันดันกับตัวลูกล้อนะ ไว้เวลาจุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูไว้เติมนะ เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีซีลตรงนี้นะ ซีลตรงนี้นะ ฝาปิดตรงนี้ให้มันแน่นกว่านี้ อาจจะต้องหากาวหรืออะไรมาทาไว้นะครับนะ ไม่งั้นมันก็จะ น้ำมันมันจะระเหย แต่จริงๆเก็บไว้อยู่ในนี้ก็ ไม่ระเหยหรอกนะ ระเหยน้อยนะ แต่ว่าโดยรวมผมว่า อาจจะต้อง modify เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ไส้ก็ต้องอาจจะต้องหาวิธีเปลี่ยน เพราะว่าไส้มันไม่ค่อยทนดูดิ มันไหม้หมดแล้ว เหมือนน้ำมันมันเหมือนมันดูดน้ำมันไม่ดี นะ แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะ สวิงแกว่งๆไม่ดับนะครับนะ ถือว่าผมเอามาไว้ใช้นะครับ ไว้จุดเวลาลมแรง เสียงก็งั้นๆนะ อันหนึ่ง200กว่าบาท มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับนะ อันนี้ต้อง ไปหาเอานะครับนะ ใหญ่กว่านี้ก็มี นะ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ